มัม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 ชื่อมัมเต็มเลย
ก็งงเหมือนกันมานี่มาเชียร์พี่เลยนะ
พี่ พี่ปันตาชื่อมัมทั้งนั้นเลยขอบคุณที่มากันนะคะ นี่ขนาดออกจากบ้านมาห้าสิบปีแล้วนะยังตามมา
อ๋อตอนนั้นเป็นอันนี้บ้าน เอ เอฟ ใช่ไหมอันนี้บ้านอะไรคะ
บ้านเอ่อ บี ดี
บี ดี
เป็นพี่ของ เอ เอฟ
อ๋อ A กับ F อันนี้ B กับ D
เออบ้านบ้านบ้าน บี จี
บี จี คือ
เป็นพี่ของ เอ เอฟ เพราะว่า เอ เอฟ นี่มันมี A แล้วก็ต้องมา B ใช่ไหมคะก็แล้วก็ F แล้วก็ G ดิฉันเป็นบ้าน บี จี ค่ะ
อ๋อ
เป็นบ้าน Boy and Girl
อ๋อรวมกันเลยเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นนางฟ้า
อ่าสวยไหม
สวัสดีขอบคุณนี่ก็ต้องขอบคุณคุณอาจารย์กองนะคะ ครูกองที่ให้เกียรติพี่มัม ทุกครั้งที่แกจะมีคอนเสิร์ตแล้วเงินไม่พอแกจะเรียกพี่มัม
โอ้
ทีนี้
แม่
คนกันเองเนี่ยความจริงเดียนไม่มาไม่ต้องเอาตังค์ก็ได้แต่ว่าคนมีลูกมีผัวนะ
กัน
ก็ก็ขอ
พี่หนูก็เข้า
ขออนุญาตต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวผัวกินเยอะกินจุ
ใช่ หนูไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูพาไปเลี้ยงที่บ้านแทนให้
อะไรนะ
หนูพาผัวพี่ไปเลี้ยงที่บ้านหนูให้
เนรคุณเนาะ เป็นครูบาอาจารย์แล้วไปแย่งกินของคุณแม่ได้ยังไงคะ
ว้า ก็ทุกวันนี้ก็แย่งกินของลูกสาวอยู่
เออฉันก็อยากแย่งมั่งนะ
เอ๊ะ ก็นี่ไงติดตามนางติดตามนะ เอ เอฟ เก้าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเดินติดตามตั้งแต่ เอ เอฟ เอ่อก่อน เอ เอฟ หนึ่งจะเริ่มเดิน
ฮะ เดี๋ยวมีอะไรครับตอนนั้นรายการดี
ได้
เอส ที วี
บ้าน บี จี ไง
อ๋อ บี จี Boy and Girl
ดิฉัน เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเรตติ้งก็ดีมากเลยแล้วก็แฟนคลับเดียนนะเป็นกระเทยหมดเลยอ๋อ
อ้าว
แล้วก็มาเชียร์กันทำให้เดียนได้ตำแหน่งนี้มานายกสมาคมกึ่งสตรีแห่งประเทศไทยนะคะ
อ่ะ
ขอบพระคุณ
ขอเสียงปรบมือให้นายกหน่อยค่ะ
ขอบพระคุณขอบพระคุณ ขอบพระคุณถ้าท่านสนใจ ท่านอยากจะทำบุญก็ได้นะคะเดียนจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นี้นะคะเข้าไปในมูลนิธิของเดียนสนับสนุนโครงการอาหารกลางคืนเด็กหนุ่มวัยฉกรรจ์
เฮ้ยขออยู่ด้วยได้ไหมมูลนิธิเนี้ย
อายุ
แลดูแซ่บเนาะ
อายุสิบแปดปีขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยเธอได้แล้วเหรอเออไม่เธอห้ามอายุห้ามเกินสิบแปดปี
ไม่ที่เหลือหนูฝากธนาคาร
ไม่ได้ไม่ได้เพราะมันหน้ามันฟ้องมากเลยนะฮะเราจะแบบว่าเหลือสิบเจ็ด สิบแปดไม่ได้ก็ถ้าอยากให้ลูกหลานอิ่มมีอาหารทานตีสองตีสามแกหิวแกก็จะยังจะวางเงินที่ท่านบริจาคมาเอาไว้หัวเตียงนะฮะแล้วก็คือเราให้อิสระกับเด็กจะไม่ผูกมัดไม่ล้อมคอกเออก็สมมติว่าน้องหิวอายุสิบแปดอ่ะลูกของคุณหิวแกให้แกดิฉันจะไม่ล็อกห้องนอนนะฮะ
ไม่ผูกมัด ไม่ล้อมคอกด้วย อืม
ให้เขาเข้ามา
เข้ามา
มาหยิบตังค์ไปเลย
อ่า
ค่ะตอนเช้าดิฉันจะเช็คอ้าวตังค์หายไปไหนสองพันอ่ะ
อืม
ก็ถามว่าใครเอาตังค์ไปซื้ออาหารเมื่อคืนผมครับผมเอ่อทานอิ่มไหมซื้ออะไรมาทานลูกมาม่าห้าบาทเนี่ยเราไม่ต้องทอนเห็นไหมฮะเราก็ให้เด็กไปอีกต่างหาก
อ่า มาม่าห้าบาทเอาไปสองพัน
สองหนึ่งก็แล้วแต่เด็กหยิบบางทีเด็กหยิบไปซื้อเอ่อไมมินอันเดียวก็ได้ค่ะ
ไม่
เอาไปเคี้ยวเล่นๆงอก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 เนี้ยค่ะแล้วเนี่ยทำ
แต่นี่เดี๋ยวจะบอกบ้าสหิวดึกบ่อย
ใช่เนี่ยก็นี่พูดถึงไรนะ หลังเวทีคุณไม่รู้หรอกที่ฉันถูกลวนลามทางคำพูด
เอาแล้ว
จริงๆนะ
บี เอ็น ระวังตัวไว้
ใครอะ
ระวังไว้ บี เอ็น บ้านแบงค์ไง
เออครูกองก็ไม่รู้เพราะว่าไบรท์ก็ชอบแอบทำคุยใส่พี่เนี่ยตอนที่ไม่มีใครได้ยิน อย่างเช่น ไบรท์อยู่ห้องแต่งตัวพี่มัมก็แต่งหน้าเสร็จก็วิ่งไปแต่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าไปในห้องแต่งตัวไบรท์เจอก็ทักพี่มัมก่อนเลยในมุมเงียบๆเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมุมเงียบด้วยเหรอพี่
ห้องเปลี่ยน
เริ่มตื่นเต้น
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าจะไม่มีเสียงอึกทึกครึกโครม
อ๋อ
ทำให้สมาธิเราไม่อยู่แล้วเราจะเปลี่ยนผิดเปลี่ยนถูก
อ๋อ
เดี๋ยวไปคว้า
อันนี้คือเปลี่ยนมาผิดหรือถูก
อันนี้ถูกแล้วเว้ย
อ๋อเหรอ โอเค
นี่
โอเคนี่ถูกแล้ว
ไบรท์ทักน่ารักมาก
ว่า
โอ้ยพี่มัมนั่น นั่นผมหรือหอยโข่ง
เห็นไหม
ผม
มีไว้
ผม
มันเป็นอย่างนี้แหละพี่ลูกหนูมันชอบพูดพงๆมันพูดตามที่เห็นน่ะ
เออพี่ก็ ใช่ก็ก็น้องก็เห็นพี่ก็เลยฮะอะไรนะอึ้งสักพักเราก็เออเด็กคงไม่ตั้งใจเนาะ
เออเออ
ไม่ค่อยสนิทกับมัมด้วยแต่ว่า
ไม่ค่อยสนิท
น้องเขาทักเนี่ยเนื่องจากน้องเป็นคนใต้นี่ก็จะพูดอะไรตรงไปตรงมาคนใต้
แล้วเป็นคนอะไรนะเป็นคนได้ คนใต้นะ
ค่ะ ค่ะตรงไปตรงมาเรียนรู้นิสัยคนใต้เพราะเคยมีผัวอยู่ใต้
ครับ เดี๋ยววันก่อนพี่ก็บอกหนูมีผัวอยู่เชียงใหม่
ก็กูไปทุกภาคแล้วแหละเออ
โอเคโอเค
คือรุ่นนี้แล้วเนี่ยต้องต้องเก็บให้ได้ทุกภาคนะฮะมารออะไรไม่ได้แล้วค่ะขอประทานอภัยถ้าต้องพูดความจริงออกมาให้ท่านได้รับฟังว่านี่เวทีติดขนาดนี้เชียวเหรอฮะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่เขา
เสียวมาก
รบกวนเวลาอย่าถ่ายอย่าช้อนอย่าถ่ายช้อนนะฮะ ถ่ายได้แต่อย่าถ่ายช้อน
มันไม่ทันแล้วล่ะเรื่องที่ฉันวันนี้ก็ไม่มั่นใจด้วยไม่รู้ว่ามันเนียนหรือเปล่า
นี่นี่
เนียนไหมฮะ
เนียนฮะเนียนเออ
ขอบพระคุณค่ะเนียนเนาะอาจจะได้ยืนได้เต็มที่
เออ
ขอเช็คนิดนึงแล้วนึกว่าแกจะหยุดทักนะไบรท์นะ
เออ
เราก็เงียบไปแล้วสักพักว่าเดินเข้ามาหาอีก
ว่า
เดียนเดียนยังไม่ได้ใส่เสื้อคลุมนะเดียนใส่แค่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ
อ่า อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่มันแกะไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นเสื้อมีแขนยาวมาเป็นบางๆนะ
ออกแกไม่ได้ อ่าฮะ
เดียนยังไม่ใส่เสื้อคลุมเดียนแต่งเสร็จลองเสร็จก็เดินออกมา ไบรท์ทัก
ตั้งใจ
เออแบล็คไทยโอ้
ไม่ใช่
ฮะ อะไรนะ
ยากุตาผวน
เธอผวนไม่ใช่เหรอเธอ
no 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 บอกว่าไบร์ททักเขาบอกตั้งใจ
อ๋อฟังเป็นบล็คไทย <laughs> เนี่ยแสดงว่าดิฉันเนี่ยยังสาวมาก
เอ้า
หูดีแล้วก็ประสาทดี
เดี๋ยวเอาวิตามินบีให้ทานครับพี่
ค่ะนี่ทักว่าแบบเป็นมงคล คราวนี้นะหูพี่มา หูยยังกับนักกล้ามแน่
โน้พี่หนูขอโทษแทนลูกด้วย อีบาย
พี่ก็เลย
อีบาย
ทำไมไม่มีใครได้ยินเลยวะ
เอา
ทำไมน้องที่หาโอกาสที่หาจังหวะเหมาะมาก ใส่โครมโครมใส่กับเราแค่สองต่อสองเนี่ย แล้วแต่ละดอกนะโอ้โห
น่าสงสาร
แต่ละดอกก็ไม่รู้หรอกพี่โดนจนแบบ ตกเป็นของเขาด้วยคำพูด
พี่ ถ้าพี่บอกว่าไบร์ทพูดแค่นี้ตกเป็นของเขาพี่หนูว่าเนฟก็คงตกเป็นของไบร์ทแต่วันแรกแล้วล่ะ
โอ้เหรอ อ๋อ จริงป่ะฮะงั้นนี่พี่โล่งอกแสดงว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนี้กับพี่คนเดียวใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่
น่ารักมากเด็กเด็กพลือก็ไม่รู้
อ่ะ เด็กรู้
โอ้นี่ก็สามารถที่จะแหล่งใต้ได้นิดหน่อยแล้วก็
แรงได้
แหล่งใต้ก็หมายความว่าก็ทำความสนิทที่เชื่อกับน้องน้องเรื่องคุณนะฮะมาวันแรกนะครูครูกองครูกองแนะนำอ่ะไปพี่มามา
เริ่มคุ้น
ไหนอ่ะไหนอ่ะ ทำไมวะทำไมต้องไหน
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ นิสัยมัน
เราก็เห็นว่าน้องเป็นเด็กทุกอย่างนี้ต้องปลงนับหนึ่งถึงร้อยหนึ่ง เด็กน้องเป็นเด็กน้องเป็นเด็กน้องเป็นเด็ก
ขอโทษ อีบ้าอยู่นะ
น้อง น้องเป็นเด็กน้องเป็นเด็กน้องเป็นเด็ก
จะบีบคอมัน
ยืนอยู่ตรงเนี้ยนะไบรท์นั่งอยู่ดิฉันยืนอยู่เนี่ยนะไหนอะไหน
เออ
ทำไมน้อง หรือว่าดิฉันเออหรือผี
ไม่ไม่
ดิฉันมองไบรท์อาจจะมองเห็นดิฉันเป็นผีแล้วบังตาเขา
ผีผีอำผีอำ ผีบังตาอะไรมองไม่เห็น
นี่คือที่มาที่ไปของคำว่า
แต่หนูว่าบังเอิญหนูเห็นพี่เพราะหนูเห็นผี
เออถูก ถ้าลองทุกวันนี้ปฏิเสธว่าไม่ใช่ผีฉันจะตบแกให้
คงไม่ใช่มั้งดูผมสิ
ถือว่า เนี่ยแล้วเป็นผมทรงนี้เขาเรียกว่าตอนทำผมนะฮะดิฉันก็นั่งอยู่โต๊ะข้างๆนะ
เป๊ะมาขนาด ฮะ
เขาเขาก็มาถึงเขาก็ให้ช่างทำผมของเขายีนะคะจากเป็นแบนมันก็ตั้งใช่ไหมพอตั้งครูกองอุทานฮะ พอเห็นหูตัวเองตั้งนะฮะอุ๊ยตายแล้วมือใส่มงกุฎเลยอ่ะ ความเป็นลูกผู้หญิงมากกว่าดิฉันอีกเหรอดิฉันยังไม่เคยอุทานอะไรหวานๆแบบนี้
ไม่จริง
จริงอย่าโกหกนะ
โอเคจริงก็ได้
เราจะไม่พูดเรื่องโกหกเราจะนำความจริงมาเล่านี่คือคอนเสิร์ตแห่งความจริงค่ะ ไอ้ที่
จำไว้นะคำนี้ต้องจำว่าคอนเสิร์ตแห่งความจริง
เดนไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่โอมพี่ปุ้มพูดความจริงกันหรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบนะครูปุ้มพูดความจริงเยอะไหม เธอว่าเยอะไหม
ฉันกลัวเกือบกลัวไม่ใช่เข้าไปข้างหลังเดี๋ยวโดนตบ
เราสู้ไม่ได้นะตัวเราเล็กเนาะ
ตัวเราเล็กมาก
นี่อีกอย่างกองพี่จะเป็นไข้นะคะพี่มา standby รอเขาหลังจากเขาจบเพลง That's what friends are for
ซาฟอ
for แล้วก็คุยกันยาวมากเราก็เห็นว่าคุยแล้วมีความสุขปล่อยให้คุยแต่ก็ต้องสงสารผู้มีอายุผู้มีวัยวัยวุโสอะไรวะ
วัยอาวุโสโอ้เยอะมากทั้งวัยอาวุธแล้วก็
ผู้อาวุ <laughs> ท่านเคยได้ยินไหมคะวัยวุโส อาวุโส เรียนเห็นอย่างนี้เนี่ยหกสิบกว่าแล้วนะ
โอ้โหอะไรหกสิบคะ
น้ำหนัก
อ่า เอ้า
นี่ที่นักดนตรีนี่ก็ผัวผัวมาเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผัวฉัน
จริงเหรอ
อาจจะไม่ใช่ผัวเธอเวลาหมดแล้วตายเหรอไปเถอะพร้อม
เวลาหมดตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งทิ้งขอขอบคุณพี่หม่ำตรงนี้ด้วยนะครับทิ้งไว้ทีนี้อ่ะพี่หม่ำครับไปแล้วไปก่อนนะ
นึกแล้ว ทำไมอ่ะ อ่ะ คุณต้องการไหม
บ้าจริง